SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ rom-com สร้างแรงบันดาลใจอย่างเรื่อง Do You Do เธอเป็นเธอฉันเป็นฉัน จะเป็นอย่างไรเมื่อสาวรักแฟชั่นถังแตกและตกอับ ได้บังเอิญมาพบเจอกับหนุ่มเจ้าของบริษัทสุดไฮโซ ที่พวกเขาก็ดันมาเป็นคู่กัดกันซะอย่างนั้น มิหนำซ้ำโชคชะตาก็ได้เหวี่ยงให้เธอไปติดกับกลอุบายสุดแสบของเขา ที่ก็เหมือนจะมีปมเชื่อมโยงบางอย่างที่น่าสงสัย ความชุลมุนอลเวงจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้รู้จักกับเมแวร์สาวช่างฝันวัย ยี่สิบสี่ เธอเป็นตัวของตัวเอง ชื่นชอบแฟชั่นเป็นชีวิตจิตใจ และมักจะขโมยชุดตัวเก่งราคาแพงของแม่ ที่ก็เป็นอดีตนักข่าวชื่อดังมาใส่อยู่เป็นประจำ ซึ่งเมแวร์กับแม่ก็เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องแถว ทรัพย์สินหลังการหย่าร้างของพ่อกับแม่ ที่พวกเขาก็มีลูกบ้านน่ารักอาศัยอยู่ร่วมกัน ขณะที่แม่ก็คาดหวังให้เมแวร์มีงานประจำทำ โดยการใช้เส้นสายฝากไว้ให้ ด้วยความคาดหวังว่าสักวันลูกสาวของตัวเองจะได้เป็นผู้เป็นคนเหมือนกับคนอื่นบ้าง แต่ถึงอย่างไรด้วยความเป็นตัวของตัวเอง ก็ทำให้เมแวร์ได้ก่อกบฏ เมื่อต้องไปสัมภาษณ์งานตามคำสั่งของแม่อยู่ทุกครั้งด้วยเช่นกัน ระหว่างนั้นเมแวร์ก็ได้พบว่าแฟนหนุ่มที่คบหากันมานาน กลับนอกใจเธอไปมีคนอื่น โดยที่แท้จริงแล้วเขาได้ยอมรับว่าตัวเองได้นอกใจแฟนสาวมาคบกับเมแวร์เสียมากกว่า ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เธอรู้สึกเจ็บใจเป็นอย่างมาก และถึงแม้จิตใต้สำนึกจะอยากแก้แค้นเพื่อให้เขาเจ็บปวดมากแค่ไหน เธอก็ทำได้เพียงเดินจากออกมาก็เท่านั้นแต่แล้วเมื่อได้กลับมาที่อพาร์ตเมนต์บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด ก่อนที่จะได้รับรู้มาว่าพ่อของเมแวร์เพิ่งขายอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ให้ใครบางคนไป โดยที่พวกเขาก็ต้องการให้ทุกคนย้ายออกภายในสองเดือน ท่ามกลางความหวั่นวิตกของเหล่าลูกบ้านที่ก็ไม่อยากหาที่พักใหม่ ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เมแวร์ได้รับรู้มาว่า แท้จริงแล้วแม่ยังไม่ได้หย่ากับพ่อ ด้วยเหตุผลที่เธอไม่อยากเสียชื่อเสียงเก่าของตัวเองทำให้เมแวร์รู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมาก เพราะทรัพย์สินอพาร์ตเมนต์นี้ควรจะเป็นของเธอมาตั้งนานแล้ว มิหนำซ้ำแม่ยังกดดันให้เธอต้องเร่งหางานทำ เพราะในตอนนี้พวกเรากำลังจะถังแตก จากการที่แม่ไม่ได้ทำงานมาหลายปีแล้ว แถมค่าเช่าห้องก็เป็นแหล่งรายได้เดียวของเธอ ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้เมแวร์สติแตก จนต้องวิ่งหนีออกจากบ้านมายังสตูดิโอของแก๊งเพื่อนสนิท ที่นำโดยนิวกับมูรัตเพื่อนคู่ซี้ความสัมพันธ์คลุมเครือ ซึ่งนิวก็โหยหาความสำเร็จในการสร้างแอปอะไรสักอย่าง เพราะเธออยากมีเงินเพื่อใช้ในอนาคตของตัวเอง กับทีมเพื่อนเนิร์ดที่ก็กำลังหาแรงบันดาลใจไม่ต่างกันและหลังจากที่ได้ระบายความทุกข์ของกันและกัน นิวก็ได้เกริ่นพูดลอยๆขึ้นมา ว่าถ้าหากเธอขายแอปอะไรสักอย่างได้ อย่าว่าแต่ตึกอพาร์ตเมนต์ของเมแวร์เลย พวกเราจะซื้อย่านนั้นทั้งหมดก็ยังได้ ขณะที่สายตาของสองเพื่อนซีก็ได้เหลือบไปเห็นเพื่อนชายคนหนึ่งกำลังนั่งปัดแอปหาคู่อย่างสนุกสนานบวกกับการใส่ชุดมัสคอตหมีของมูรัตมันก็ทำให้เมแวร์ได้ปิ๊งไอเดียว่าทำไมเราไม่ลองทำแอปหาคู่ใส่หน้ากากเข้าหากันดูบ้างล่ะเพราะมันอาจจะทำให้เราได้เจอคนที่ใช่จริงๆโดยที่ไม่ต้องตัดสินรูปลักษณ์ภายนอกก่อนที่จะได้ทำความรู้จักกันจากนั้นนิวที่เริ่มเห็นภาพก็คิดต่อยอดไอเดียของเมแวร์ด้วยความหวังกับเพื่อนๆในทีมกันอีกครั้งระหว่างทางที่ไปส่งเพื่อนสาวกลับบ้านนิวก็ได้แนะนำตือให้เมแวร์สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้แล้วจากการที่เธอได้เห็นว่าเพื่อนเก่งเรื่องแฟชั่นเป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างไรเมแวร์ก็เลี่ยงที่จะทำด้วยเหตุผลเพราะเธอประหม่าเวลาต้องคอยเป็นจุดสนใจของผู้คนหลังจากนั้นเพียงไม่นานนิวก็ได้โทรมาแจ้งข่าวดีว่าในตอนนี้แอปของพวกเราได้รับความสนใจจากนายทุนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอานิวกูมานกูรูนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในสตาร์ทอัพมีผู้ค้าอยู่ในจีนและรวยมากแถมยังเป็นเสือผู้หญิงตัวพ่อซึ่งพวกเราก็จำเป็นจะต้องไปเสนองานให้กับเขาที่บริษัทในวันพรุ่งนี้อีกด้วยระหว่างนั้นเมแวร์ก็ถูกปฏิเสธจากการสัมภาษณ์งานอยู่หลายที่เพราะการแสดงทัศนคติและการเป็นตัวของตัวเองมากจนเกินไปทำให้เมแวร์ไม่เหมาะกับงานนั่งหน้าโต๊ะในบริษัทสักเท่าไหร่และขณะที่กำลังนั่งเซ็งอยู่ที่ลานบันไดของเมืองจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งได้เข้ามาชื่นชมสไตล์การแต่งตัวของเมแวร์ทำให้เมแวร์ได้ตัดสินใจที่จะลองถ่ายรูปตัวเองอัพลง ไอ จี เป็นครั้งแรกเพราะในตอนนี้เธอไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไปแล้วก่อนถึงเวลานัดเสนองานของเราเพื่อนๆเมแวร์ได้บังเอิญเดินชนกับหนุ่มคนหนึ่งในร้านกาแฟซึ่งมันก็ทำให้กาแฟร้อนหกใส่กางเกงยีนสีขาวของเธอขณะที่ชายหนุ่มคนนั้นก็พูดบ่นขึ้นมาว่ายังดีที่รองเท้าของเขาไม่เปื้อนไปด้วยทำให้เมแวร์ที่ไม่สบอารมณ์จึงได้พูดต่อว่าเขาก่อนที่เธอจะเร่งไปจัดการตัวเองในห้องน้ำและนึกไอเดียที่จะนำกาแฟที่เหลือราดลงไปที่กางเกงของตัวเองเพื่อสร้างลายใหม่ให้กับมันดีกว่าพยายามเอามันออกและเมื่อถึงเวลานัดหมายการ present แอปที่บริษัทสตาร์ทอัพเมแวร์กลับต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้รับรู้ว่าคุณอานิวเจ้าของบริษัทคือชายหนุ่มคนเดียวกันกับที่เธอได้ต่อว่าเขาที่ร้านกาแฟแต่ถึงยังไงทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอานิวได้ตอบรับแอปรุ่น beta ของพวกเขาแถมยังเข้ามาชื่นชมการ adapt ดัดแปลงกางเกงยีนที่เลอะกาแฟของเมแวร์และเสนอให้เธอมาทำงานแผนกแฟชั่นของบริษัทซึ่งนิวก็ได้เข้ามาตอบรับดีใจแทนเพื่อนสาวไปในทันทีด้วยเช่นกันและหลังจากที่ได้แยกย้ายจากกันไปเซซ่าหนึ่งในหัวหน้าแผนกแฟชั่นและผู้ช่วยของอานิวก็ได้เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ชายหนุ่มเพิ่งตัดสินใจทำลงไปทำให้ได้รับรู้มาว่าอานิวไม่ได้สนใจแอปหาคู่แบบใส่หน้ากากแต่อย่างใดแถมเขายังมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเสียด้วยซ้ำเพราะแอปหาคู่มีเป็นล้านๆแอปที่สามารถทำอะไรได้ง่ายกว่านี้เพียงแต่เขาแค่อยากจะลองอะไรสนุกๆก็เท่านั้นก่อนที่ชายหนุ่มจะได้หันไปกำชับกับเซซ่าถึงการทรมานเด็กใหม่ที่เขาเพิ่งจ้างมาอย่างเมแวร์ให้เซซ่าช่วยจัดการให้สาสมท่ามกลางความประหลาดใจเล็กๆที่เซซ่าก็ไม่ได้เอ่ยถามอะไรออกมาด้วยเหมือนกันซึ่งในเย็นวันนั้นที่บ้านของอานิวจะทำให้ได้เห็นว่าชายหนุ่มกำลังสืบเรื่องอพาร์ตเมนต์ของแม่เมแวร์รวมไปถึงคนรอบข้างที่เกี่ยวข้องกับเธอด้วยสีหน้าครุ่นคิดเคียดแค้นด้วยเรื่องบางอย่าง และเพียงไม่นานเมแวร์ก็ได้เริ่มทำงานในบริษัทขณะที่เซซ่าก็ไม่รีรอที่จะส่งให้สาวน้องใหม่ไปยัง store แผนกเสื้อผ้าเพื่อเช็คจำนวนสินค้าก่อนขายทั้งหมดจากนั้นเมแวร์ก็ถูกกลั่นแกล้งหนักขึ้นเรื่อยๆตามคำสั่งของเจ้านายโดยที่เขาก็ดูสิ่งนี้ผ่านกล้องวงจรปิดในห้องทำงานด้วยความสะใจเป็นในๆแต่ด้วยความคิดบวกและไม่สนใจเรื่องแย่ๆของเมแวร์ก็ทำให้เธอเลือกที่จะอยู่กับเพื่อนและผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้อยู่ทุกครั้งระหว่างนั้นเหล่าลูกบ้านก็เริ่มกดดันให้เมแวร์ได้เข้าไปเจรจากับพ่อของตัวเองเพื่อสืบให้ได้ว่าใครเป็นคนซื้อตึกนี้ไปเพราะพวกเขาจะได้ไปไกล่เกลี่ยขอยืดเวลาอยู่ต่อให้ได้นานกว่านี้ซึ่งหญิงสาวก็ต้องกลับมาคิดหนักเพราะเธอไม่ได้เจอพ่อของตัวเองมานานแล้วด้วยเหมือนกันเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าเมแวร์ยังถูกรุ่นพี่กดดันให้ทำงานหนักในห้อง store คลังสินค้าที่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สนใจการมีตัวตนของเธอเสียด้วยซ้ำและเมื่อเริ่มรู้สึกไร้ประโยชน์หญิงสาวจึงได้ตัดสินใจที่จะนำเสื้อผ้าทั้งหมดที่มีในห้องนั้นมา mix and match ถ่ายรูปลง ไอ จี ตามสไตล์ของเธอด้วยท่าทางร่าเริงไม่สนโลกท่ามกลางสายตาไม่พอใจของอานิวที่ก็ได้ดูสิ่งนี้ผ่านกล้องวงจรปิดและคิดเจ็บใจที่ตัวเองไม่สามารถทำอะไรเธอได้ก่อนจะออกคำสั่งให้เซซ่าย้ายให้เมแวร์ไปอยู่คลังใหญ่โกดังหลักเพื่อที่เธอจะได้วุ่นวายมากกว่านี้แต่กลับกันที่เมแวร์ก็รู้ตัวดีว่าตัวเองกำลังถูกเล่นอยู่เธอจึงยืดอกเล่นไปตามเกมตั้งใจเรียนรู้งานใหม่อย่างเต็มที่และไม่ลืมที่จะกวนประสาทอานิวด้วยการทำตัวร่าเริงถ่ายรูปเซลฟี่สนุกสนานเหมือนอย่างเคยจนชายหนุ่มที่ได้เห็นภาพของเธอใน ไอ จี ก็แอบเผลอยิ้มขึ้นมาเล็กน้อยด้วยเหมือนกันไม่นานเมแวร์ก็ได้รวบรวมความกล้าที่จะเข้าไปพูดคุยกับพ่อที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า สิบห้า ปี ซึ่งมันก็ทำให้ได้เห็นว่าในตอนนี้เขาได้มีครอบครัวใหม่และกำลังรับหน้าที่เป็นพ่อลูกอ่อนที่ต้องคอยกระเตงลูกชายวัยแบเบาะไปไหนมาไหนด้วยเสมอและดูเหมือนว่าพ่อก็กำลังลำบากแถมยังบอกชื่อของคนซื้อตึกจริงๆให้กับเมแวร์ไม่ได้ทำให้หญิงสาวเริ่มระเบิดอารมณ์แสดงความไม่พอใจถึงการที่พ่อไม่เคยรับผิดชอบเรื่องของเธอเลยตั้งแต่เกิดมาก่อนที่พ่อจะควักเงินบางส่วนให้กับลูกสาวเพื่อเป็นการไถ่โทษเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ในตอนนี้ซึ่งเมแวร์ก็ได้รับมันมาอย่างไม่เต็มใจเท่าไหร่นะแต่เมื่อเธอได้เห็นหน้าอันใสซื่อของน้องชายต่างแม่มันกลับทำให้เธอเห็นใจพ่อขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกทำให้สุดท้ายหญิงสาวก็ได้ยอมจากออกมาพร้อมกับนำเงินที่ได้ไปให้กับแม่ไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟขณะที่แม่ก็เกิดความไม่พอใจที่เมแวร์ไปหาอดีตสามีของเธอยังไม่บอกไม่กล่าวมิหนำซ้ำยังไปรับความช่วยเหลือจากเขามาอีกแต่หญิงสาวก็ได้พูดคอมเมนต์ตัดบทขึ้นมาขอให้แม่ได้วางทิฐิลงก่อนที่พวกเราจะอดตายน่าจะดีกว่าไม่นานการปรับตัวเข้ากับที่ทำงานของเมแวร์ก็เหมือนจะเป็นไปได้สวยเธอสามารถรับมือกับการถูกกลั่นแกล้งและใช้งานหนักได้เป็นอย่างดีขณะที่แฮชแท็กใน ไอ จี ที่ว่าจงเป็นตัวของตัวเองที่เธอสร้างขึ้นมาก็เริ่มเป็นกระแสไวรัลจนทำให้เมแวร์เริ่มมีผู้ติดตามเกือบแสนภายในไม่ถึงเดือนหลังเลิกงานในวันหนึ่งอานิวพยายามเข้ามาหาเรื่องเมแวร์อีกครั้งก่อนที่เธอจะสวนหันไปทักตำหนิสูทที่ไม่เข้ารูปของเขาเพื่อให้ชายหนุ่มเกิดความไม่มั่นใจในการแต่งตัวที่ดูไม่แพงของตัวเองเพื่อเป็นการดักทางพร้อมกับแนะนำให้เจ้านายได้ลองไปตัดสูทกับเพื่อนบ้านของเธอที่ก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นอย่างดีและสิ่งนี้มันก็ทำให้อานิวต้องเดินหนีจากไปด้วยท่าทางเสีย self ในทันที ระหว่างนั้นความร่าเริงสดใสของเมแวร์ที่มีให้เห็นมาตลอดหลายสัปดาห์ก็ทำให้อานิวเริ่มอดนึกถึงเธอไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามทำสมาธิและคิดถึงเรื่องแก้แค้นชายหนุ่มผู้แข็งกร้าวและตัวคนเดียวกลับขาดความมีสีสันบางอย่างในชีวิตอย่างเห็นได้ชัดส่งผลให้เขาได้ลองใช้แอปหาคู่สวมหน้ากากปลอมเป็นหน้ากากหมาป่าพร้อมดัดแปลงเสียงในคอมก่อนที่จะกดเลือกวิดีโอคอลหาเมแวร์ที่ก็รับบทเป็นหน้ากากกวางน้อยในแอปเพื่อที่จะหวังพูดคุยปั่นประสาทเธอเล่นแต่แล้วระหว่างที่กำลังเริ่มทำความรู้จักกันก็เหมือนเคมีบางอย่างจะทำให้ทั้งสองพูดคุยกันได้อย่างถูกคอและก่อนที่จะได้เผยตัวเผยใจอานิวก็ได้เร่งวางสายลงไปในทันทีไม่นานเมแวร์ก็ได้กลายเป็นคนดังในโซเชียลที่ก็นำเทรนด์การแต่งตัวที่เป็นตัวของตัวเองตามชื่อแฮชแท็กประจำตัวของเธอท่ามกลางความประหลาดใจเล็กๆเพราะหญิงสาวไม่เคยมีแฟนคลับทั้งในและนอกจอมาก่อนด้วยเหมือนกันซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เมแวร์เริ่มมีความมั่นใจและมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์ตามฝันขณะที่อานิวก็ได้มาอย่างร้านตัดสูทตามคำบอกของหญิงสาวก่อนที่เขาจะได้พบกับลุงเจ้าของร้านพร้อมกับคำดูถูกเล็กๆถึงการใส่สูทสำเร็จรูปที่ไม่เข้ากับฐานะไม่ต่างกับคำพูดของเมแวร์มาก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อยและเมื่อลุงได้เห็นชื่อนามสกุลบนนามบัตรของหนุ่มคนนั้นเขากลับต้องชะงักด้วยเรื่องบางอย่างก่อนจะทำท่าทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเริ่มหันไปวัดตัวให้กับอานิวต่อในทันทีในดึกของคืนหนึ่งระหว่างที่เมแวร์ต้องอยู่ทำโอทีจนดึกจากการกลั่นแกล้งของเซซ่าอานิวที่เฝ้ามองเธอผ่านหน้าจอก็ไม่รอช้าที่จะสวมหน้ากากหมาป่าคอเข้าแอปเพื่อทำการพูดคุยกับเธออีกครั้งแต่หญิงสาวที่ไม่ได้พกหน้ากากมาที่ทำงานด้วยจึงได้เลือกเปิดรูปกวางในคอมพร้อมกับหันมือถือจ่อไปที่หน้าจอแทนจากนั้นบทสนทนาของทั้งสองก็เริ่มขึ้นด้วยคำปรึกษาระบายความกดดันต่างๆร่วมกันซึ่งเมแวร์ก็ได้คิดไอเดียเรื่องการตลาดในการประกวดแบรนด์เสื้อผ้าให้กับบริษัทจากการที่เธอได้เล็งเห็นว่ามีผู้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่มากมายที่กระหายมันและถ้าหากได้คัดสรรคนเก่งนำเสื้อผ้าของผู้ที่ชนะการประกวดมาทำสัญญากับแบรนด์สิ่งนี้ก็น่าจะเป็นการโปรโมทให้กับบริษัทไปในตัวได้แต่ก็ดูเหมือนหญิงสาวจะไม่ค่อยมั่นใจซึ่งหน้ากากหมาป่าก็ได้พูดแนะนำให้เธอได้ลองเอาเรื่องนี้ไปเสนอกับเจ้านายดูเพราะถ้าคุณไม่ก้าวเท้าคนอื่นก็จะก้าวและคว้าเอาโอกาสตรงหน้าคุณไปแทนมันเป็นคำพูดที่ทำให้ชวนคิดส่งผลให้ในวันถัดมาเมแวร์ก็ไม่รอช้าที่จะนำไอเดียของตัวเองไปเสนอให้กับเซซ่าได้รับรู้แต่สุดท้ายมันก็ถูกเขี่ยทิ้งไปตามคาดท่ามกลางความผิดหวังเล็กๆของเมแวร์ที่ก็เตรียมใจมาแล้วด้วยเช่นกันแต่แล้วระหว่างการประชุมเซซ่าก็ไม่รีรอที่จะนำไอเดียของเมแวร์มาเสนอให้กับทุกคนได้รับรู้แถมมันยังถูกอนุมัติโดยอานิวไปอย่างง่ายดายขณะที่เมแวร์ก็รู้สึกเจ็บใจขึ้นมาที่เซซ่าได้ขโมยไอเดียของเธอไป แต่ก็แอบดีใจที่อย่างน้อยมันก็ถูกยอมรับไปในที่สุดเมื่อถึงเวลางานปาร์ตี้สวมหน้ากากเปิดตัวแอปหาคู่สุดฮิตเมแวร์ก็เริ่มจับสังเกตเห็นว่าหน้ากากหมาป่าที่มาร่วมงานมีบุคลิกไม่ต่างจากเจ้านายของเธอเลยแม้แต่น้อยมีหนำซ้ำเธอยังจำกระดุมสูทของเขาได้อย่างแม่นยำก่อนที่ชายหนุ่มจะได้ไหวตัวและหายไปช่วงหนึ่งของงานปาร์ตี้จากนั้นเมแวร์ก็ได้เร่งตามหาตัวของอานิวที่ในตอนนี้เขาก็กำลังพูดคุยอยู่กับกลุ่มลูกค้าชาวจีนแถมยังไม่ยอมรับว่าตัวเองใส่หน้ากากหมาป่ามางานนี้ไปอีกด้วยหลังส่งแขกจบงานได้เพียงไม่นานมูรัตก็ได้เข้ามาขอคำปรึกษาจากเมแวร์เกี่ยวกับเรื่องของนิวเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องการขายแอปซึ่งเขาก็ไม่เคยได้คำตอบเรื่องความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจากเธอเลยสักครั้งจากนั้นเมแวร์ก็ได้แนะนำขอให้มูรัตได้ลองพูดเปิดใจกับนิวแบบตรงๆเพราะถ้าหากนายไม่ยอมก้าวเท้านายก็จะยังอยู่ที่เดิมส่วนคนอื่นก็จะก้าวเพื่อคว้าโอกาสนั้นไปแทนมูรัตหันหน้ามองเพื่อนสาวด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยเพราะเขาไม่คิดว่าเมแวร์จะมีคำพูดปรัชญาเช่นนี้แต่แล้วในเช้าของวันถัดมามูรัตก็ได้ตัดสินใจเข้าไปบอกรักนิวด้วยท่าทางจริงจังซึ่งหญิงสาวก็รู้ดีว่าเขารักเธอมากแค่ไหนแต่ในตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาสำหรับความสัมพันธ์ของเราเพราะนิวต้องทุ่มเวลาทุกอย่างให้กับงานให้ได้เสียก่อนทำให้สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะจูบแก้มเขาแทนคำขอโทษอย่างที่มูรัตก็ต้องเดินจากไปด้วยความผิดหวังอยู่ไม่น้อยไม่นานทนายของผู้ซื้อตึกก็ได้เข้ามายื่นคำขาดขอให้ทุกคนต้องย้ายออกภายในสามสิบวันท่ามกลางความหมดหวังของลูกบ้านทุกคนขณะที่เมแวร์ก็ได้เข้ามาแจ้งบอกว่าเธอกำลังขายแอปเพื่อที่จะนำเงินมาซื้อตึกนี้คืนให้ได้ไปอีกด้วยระหว่างการประชุมกับเลล่าหัวหน้ากรรมการฝ่ายแฟชั่นที่ก็เป็นดั่งไอดอลของเมแวร์และได้พูดถึงแผนงานการประกวดกันอยู่นั้นเมแวร์ก็ได้ใช้จังหวะหนึ่งยื่นเสนอขอให้ตัวเองเป็นหนึ่งในผู้ร่วมแข่งขันครั้งนี้ไปด้วยซึ่งเลล่าที่คุ้นหน้าของเมแวร์จากโลกโซเชียลที่กำลังโด่งดังก็ได้กล่าวชื่นชมถึงการที่อานิวมีคนเก่งๆมาทำงานอยู่ที่นี่ด้วยทำให้พวกเขาได้อนุมัติให้เมแวร์ได้เข้าร่วมการประกวดแฟชั่นนี้ไปโดยปริยายท่ามกลางความไม่พอใจของเซซ่าที่มองว่าสาวน้องใหม่จะทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาเธอมากเกินไปหน่อยแต่เมแวร์ที่ไม่สนใจก็ได้พูดตอบกลับถึงการถูกขโมยไอเดียที่เซซ่าก็เคยทำกับเธอมาก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันไม่นานแม่ของหญิงสาวก็ได้ตัดสินใจไปหาอดีตสามีเพื่อสอบถามเรื่องทุกอย่างก่อนจะได้รับรู้มาว่าแท้จริงแล้วเขาได้ขายตึกคืนให้กับอานิวลูกชายของเพื่อนสนิทที่ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ล้มละลายและพ่อก็เป็นคนซื้อตึกนั้นไว้เพื่อช่วยเหลือพวกเขาซึ่งในตอนนี้ก็ถึงคราวที่เขาลำบากเลยจำเป็นต้องขายตึกนั้นคืนให้กับอานิวที่ในตอนนี้ก็เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตขณะที่แม่ก็รู้สึกโกรธเคืองเป็นอย่างมากแต่เธอก็มีส่วนที่ไม่ยอมหย่าร้างกับอดีตสามีมาตั้งแต่แรกทำให้สินทรัพย์เดิมยังเป็นของเขาและเมื่อไม่สามารถทำอะไรได้ แม่จึงได้ตัดสินใจขอหย่าขาดอย่างจริงจังไปในที่สุดช่วงดึกของวันฝนตกหนักระหว่างที่เมแวร์กำลังทำโอทีอยู่นั้นเธอก็ได้สังเกตเห็นอานิวที่ก็ยังไม่ได้กลับบ้านจากนั้นหญิงสาวที่อยากจะฉีกหน้ากากหมาป่าจึงได้เกิดไอเดียที่จะเข้าไปพูดจาหวานล้อมแต่ถึงยังไงชายหนุ่มผู้แข็งกร้าวก็ไม่ลงกลจังหวะเดียวกันไฟก็เกิดดับขึ้นมากระทันหันเมแวร์จึงได้คิดอุบายแกล้งเป็นลมเพื่อลองใจว่าเขาจะทำยังไงซึ่งอานิวก็รีบรับเธอไว้ในอ้อมแขนได้ทันควันก่อนที่เมแวร์จะเริ่มหว่านเสน่ห์ปั่นเขาไม่หยุดจนสุดท้ายด้วยความ spark บางอย่างก็ทำให้ทั้งสองได้ลงเอยด้วยการจูบเพื่อรำลาจากกันออกมาอย่างเขินอายท่ามกลางสายตาแม่ของเมแวร์ที่ก็ได้แอบเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเข้าพอดีซึ่งหลังจากที่ได้แยกย้ายจากกันแม่ก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปดักทางพบเจอกับอานิวพร้อมกับท่าทางฟัดเหวี่ยงที่เธอก็ไม่เข้าใจว่าอานิวกำลังมีแผนการอะไรกันแน่จากนั้นชายหนุ่มที่อัดอั้นก็ได้เล่าบอกเรื่องทุกอย่างทำให้รู้ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนสมัยที่อานิวยังเป็นเด็กพ่อแม่ของเขาต้องล้มละลายจากการถูกเปิดโปงเรื่องธุรกิจสีเทาที่พวกเขามีเอี่ยวโดยที่แม่ของเมแวร์ที่ก็เป็นนักข่าวที่โด่งดังในยุคนั้นได้ขยี้ข่าวจนพวกเขาไม่เหลือที่ว่างในสังคมถึงต่อให้จะเป็นเพื่อนกันก็ตามทำให้สุดท้ายอานิวก็ได้สูญเสียทุกอย่างไปและหลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีชายหนุ่มที่ฟูมฟักตัวเองกลับขึ้นมาได้ก็หวังจะกลับมาแก้แค้นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันจากนั้นแม่ของเมแวร์ก็ได้เล่าบอกว่าเธอแค่ทำตามหน้าที่ของตัวเองแถมสามีเก่าก็ได้ซื้อตึกนั้นมาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของอานิวและเธอก็คิดว่าพ่อของเขาเองต่างหากที่คอยพูดใส่ร้ายฝั่งเราไม่เลิกเพราะเขาเป็นคนอ่อนแอและเธอก็ไม่อยากให้อานิวเป็นเช่นนั้นซึ่งชายหนุ่มที่ไม่เชื่อก็เริ่มฉุนเฉียวก่อนที่แม่ของเมแวร์จะโยนกองจดหมายให้กับอานิวได้ดูพร้อมกับคำพูดที่ว่าแท้จริงแล้วพ่อของเขาเคยตกหลุมรักเธอแต่เมื่อไม่ได้เป็นดังหวังเขาจึงปลูกฝังให้ลูกชายเพียงคนเดียวอย่างอานิวเกลียดพวกเราจากนั้นแม่ก็ได้เข้ามากำชับขอให้ชายหนุ่มเลิกเล่นเกมงี่เง่านี้ได้แล้วและจงอย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับลูกสาวของเธออีกพร้อมขอตัวจากไปทิ้งให้อานิวรู้สึกช็อก stun ผิดหวังเพราะที่ผ่านมาเขากำลังไล่ล่าแก้แค้นเรื่องโกหกมาตลอดหลายสิบปีหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้อานิวก็ได้ตัดสินใจที่จะไปเฉลยบอกกับเมแวร์ว่าเขาคือหน้ากากหมาป่าก่อนจะได้ล่ำลาจากเธอออกมาอย่างไม่มีเหตุผลด้วยคำพูดทิ้งท้ายว่าถ้าหากเมแวร์ได้รับรู้ความจริงเธออาจจะเกลียดเขาไปตลอดกาลก็เป็นได้ ไม่นานชายหนุ่มก็ได้ยอมคืนอพาร์ตเมนต์ให้กับทุกคนโดยที่เขาก็ได้ส่งทนายเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยและหนีไปสงบจิตใจอยู่ที่จีนขณะที่เหล่าเพื่อนๆของเมแวร์ก็ถูกปฏิเสธจากกลุ่มนายทุนแถมบริษัทสตาร์ทอัพก็เลิกให้บริการทดลองใช้แอปฟรีทำให้พวกเขาก็จำเป็นจะต้องยุติโครงการแอปหาคู่ใส่หน้ากากนี้ไปในที่สุดส่วนเมแวร์ที่ได้รับรู้เรื่องทุกอย่างจากแม่ก็รู้สึก hurt หนักจนไม่เป็นอันทำอะไร และเมื่อแม่ได้สังเกตเห็นความหดหู่ของลูกสาวที่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเธอก็ไม่รอช้าเข้าไปราดน้ำปลุกลูกให้ตื่นจากความซึมเศร้าก่อนจะหอบเสื้อผ้าราคาแพงในตู้ของตัวเองส่งมอบให้กับเมแวร์ได้จัดการมันได้ตามต้องการท่ามกลางความสับสนของหญิงสาวที่ก็ไม่เข้าใจว่าแม่เป็นอะไรเพราะก่อนหน้านี้แม่ห่วงเสื้อผ้าพวกนี้ยิ่งกว่าไข่ในหินจากนั้นแม่ก็ได้บอกด้วยท่าทางร่าเริงว่าในตอนนี้เธอได้เกิดใหม่เป็นคนใหม่แล้วพร้อมกับส่งพลังขอให้เมแวร์เอาชนะการประกวดเพื่อกอบกู้ความเป็นตัวเองกลับคืนมาให้ได้ซึ่งเธอก็เชื่อว่าเมแวร์มีสไตล์ที่ใครๆก็ต่างชื่นชอบเพราะในตอนนี้เธอมีคนติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนบนโซเชียลนั่นก็แปลได้ว่ามีคนรักเธอมากมายและไม่จำเป็นจะต้องทิ้งความเป็นตัวเองเพียงเพราะผิดหวังกับผู้ชายเพียงคนเดียวจากนั้นเมแวร์ที่เริ่มมีแรงฮึดก็ได้เริ่มทำคอลเลกชันเสื้อผ้าไปพร้อมกับลุงเพื่อนบ้านเจ้าของร้านตัดสูทและเพียงไม่นานเธอก็ได้เข้าร่วมการประกวดแฟชั่นโดยให้ชื่อโชว์ในครั้งนี้ว่าจงเป็นตัวของตัวเองซึ่งเมแวร์ก็ได้ให้เหล่าลูกบ้านกับแม่ของเธอมาเป็นนางแบบสร้างสีสันในงานนี้ด้วยเพื่อเป็นการนำเสนอให้ได้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เป็นเพศอะไรหรือรูปร่างแบบไหนเราก็สามารถมีความสุขในแบบของตัวเองได้ด้วยเช่นกันและด้วยคอนเซปต์นี้ก็สามารถสร้างความประทับใจจนได้รับชัยชนะมาอย่างง่ายดายทางฝั่งของอานิวในเวลาเดียวกันเขาได้มาสงบจิตใจอยู่บนเทือกเขาสูงกับอาจารย์หลวงจีนที่อานิวก็ได้เล่าบอกอย่างตัดพ้อถึงการที่เขาได้ทำให้ใครคนหนึ่งเสียใจจนไม่สามารถกลับไปสู้หน้าคนที่เขารักได้จากนั้นอาจารย์จึงได้บอกว่าไม่มีความพยายามไหนไร้ประโยชน์หรอกไม่มีอะไรที่คนเราเอาชนะไม่ได้และถ้าหากรักเธอจริงก็แค่กลับไปเพราะถ้าคุณไม่ก้าวเท้าคนอื่นก็จะก้าวและคว้าโอกาสนั้นไปแทนซึ่งอานิวก็ได้กระโดดลงหน้าผาหนีจากออกมาตั้งแต่ประโยคแรกที่อาจารย์ได้เริ่มพูดเพราะเขาทนความคิดถึงเมแวร์ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วขณะที่นิวก็ได้ตัดสินใจคุกเข่าขอมูรัตแต่งงานอย่างที่เธอก็ได้ปล่อยวางทุกอย่างและยอมที่จะเริ่มสร้างครอบครัวไปกับเขาไม่นานอานิวก็ได้แอบมายังงานแต่งเพื่อหวังจะได้พบเจอกับเมแวร์ท่ามกลางความโกรธเคืองที่เธอก็ยังคงติดใจคำโกหกจากเขาอยู่จากนั้นอานิวที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ประกาศบอกกับทุกคนถึงการขอโทษเกี่ยวกับเรื่องเข้าใจผิดที่ผ่านมาเพราะเขาทั้งสับสนและเครียดแค้นแต่เมื่อได้มาพบกับเมแวร์สาวแกร่งที่ก็เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆด้วยรอยยิ้มและความคิดสร้างสรรค์มันก็ทำให้โลกของเขาต่างไปจากเดิมและหวังว่าเธอจะให้โอกาสเขามาอีกสักครั้งขณะที่เมแวร์ก็มองหน้าชายหนุ่มด้วยสายตาที่เย็นชาถึงแม้ภายในใจจะอ่อนระทวยกับความหล่อของเขาก็ตามก่อนที่เธอจะคีบลุกพูดออกมาว่าจะขอลองคิดดูก่อนก็แล้วกันซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เพียงไม่นานเมแวร์ก็เริ่มงานเป็นดีไซเนอร์สมดังใจหวังขณะที่อานิวก็ยังคงตามง้อพิสูจน์ตัวไม่เลิกจนสุดท้ายเมแวร์ที่ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาก็ได้ยอมใจอ่อนด้วยคำตอบที่ว่าทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองจากนั้นสองหนุ่มสาวก็ได้ส่งยิ้มให้กันก่อนจะจูงมือไปทำงานที่รักด้วยกันอย่างมีความสุขและหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ